ช่วงนี้มีสื่อเล่นข่าวประมาณนี้กัน มันเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับการปล่อยนักล่าตามธรรมชาติลงไปจัดการปลาหมอคางดำ ซึ่งหลักๆก็เป็นพวกที่อยู่ใกล้ตัวเราสักหน่อยเช่น ปลากระพงขาว กระสูบ ช่อน ชะโด ส่วนนากที่สื่อเอามาเล่นว่าเป็นฮีโร่ผมว่ามันไม่ได้ช่วยอะไร เพราะนากในประเทศไทยไม่ได้มีเยอะขนาดนั้น แถมถ้าจะเอานากมาปล่อยเพิ่มก็ไม่ใช่เรื่องง่ายๆ เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะมาพูดถึงคุณสมบัติของนักล่าพวกนี้ให้ฟังกัน ถ้าดูแล้วชอบก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งหรือหากต้องการสมัครสมาชิกก็ทำได้เช่นกันนะครับชนิดที่หนึ่งปลากระพงขาว ปลากระพงขาวเป็นปลาที่กรมประมงเพิ่งจะปล่อยไปเพื่อต่อกรกับปลาหมอสีคางดำ ซึ่งในทีแรกก็ออกข่าวว่าจะปล่อยไซส์ใหญ่ แต่ปล่อยจริงๆตัวแค่สิบเซนติเมตร แล้วก็มาให้ข่าวว่าปล่อยไปจัดการลูกปลาหมอคางดำ ซึ่งก็ต้องยอมรับว่ามันใช้ได้ผลนั่นแหละ แต่ประสิทธิภาพของปลากระพงนั้นมันยังต่ำเกินไป เพราะแม้แต่กระพงขาวขนาด สามสิบเซนติเมตร ก็ยังเป็นกระพงเด็กอยู่ มันไม่ใช่นักล่าที่เก่ง แล้วก็ไม่ใช่นักล่าที่ดุร้ายอีกด้วย กระพงขาวเมื่ออิ่มมันก็จะไปหาที่นอนตีพุงแล้ว ข้อดีที่สุดของกระพงขาวคงเป็นเรื่องที่มันหาได้ง่าย มีแหล่งเพาะพันธุ์เยอะมาก เพราะแบบนี้จึงปล่อยได้ทีละเยอะๆ กับข้อดีข้อคือสามารถส่งมันเข้าไปที่จุดที่ปลาหมอคางดำระบาดหนักได้ทันที เพราะยังไงซะกระพงที่เลี้ยงกันในฟาร์มเยอะๆส่วนใหญ่ก็เป็นกระพงน้ำกร่อยทั้งนั้น ส่วนข้อเสียคือจริงๆแล้วกระพงเป็นปลาที่ชอบน้ำที่ค่อนข้างดี ปลาที่ปล่อยเป็นจำนวนมากจึงต้องตายก่อนที่จะได้ทำหน้าที่แน่นอนชนิดที่สอง ปลากระสูบ ถ้าในน้ำจืดผมขอยกให้ปลากระสูบเป็นนักล่าอันดับหนึ่งที่สามารถควบคุมประชากรของปลาหมอคางดำได้ แม้ว่ากระสูบส่วนใหญ่จะหนักได้ครึ่งกิโล และยาวได้ประมาณ สามสิบเซนติเมตร แต่มันคือนักล่าที่ว่องไวที่สุด โดยเป้าหมายของกระสูบคือลูกปลา มันสามารถกลืนลูกปลาตัวเท่านิ้วก้อยได้ทีละ สองสาม ตัว และมันยังสามารถกลับมาใหม่ได้อย่างรวดเร็ว หากถามว่าเมื่อเทียบกับกระพงแล้วกระสูบดีกว่าแค่ไหน หลายคนอาจไม่รู้ว่าปลากระพงเป็นปลานักล่าก็จริงแต่มันมีพฤติกรรมที่เอื่อยเฉื่อยและค่อนข้างจะขี้เกียจ ถ้ามันไม่หิวมันก็จะไปหลบลอยนิ่งๆที่ไหนสักแห่ง ในขณะที่กระสูบเป็นปลาที่ว่ายน้ำแทบจะตลอดเวลา เมื่อมันเจออะไรก็ตามที่โจมตีได้มันก็จะพุ่งเข้าโจมตี แล้วมันก็จะชอบกินปลาเล็กมากๆ ที่สำคัญคือกระสูบเป็นปลาที่มีพฤติกรรมรวมเป็นฝูงใหญ่มากๆ ถ้าฝูงของมันมีนับหมื่นตัว จะสามารถกินลูกปลาหมอคางดำได้หลายหมื่นตัวภายในไม่กี่วินาที แต่ข้อเสียของกระสูบก็มี อย่างแรกคือไม่ค่อยมีฟาร์มเพาะเลี้ยงปลากระสูบบางทีอาจไม่มีด้วยซ้ำ ส่วนใหญ่น่าจะถูกจับมาจากธรรมชาติ เพราะแบบนี้ต้นทุนในการปล่อยน่าจะแพงพอสมควร แถมยังเป็นปลาที่อยู่ในน้ำจืดสนิท และต้องเป็นน้ำที่มีคุณภาพที่ค่อนข้างดี มันจึงช่วยได้เฉพาะในบางพื้นที่เท่านั้น แถมปล่อยเยอะเกินไปก็ไม่ดี เพราะถ้ามันไม่มีลูกปลาหมอสีคางดำกิน มันก็ไปกินลูกปลาอื่นจนหมดแน่ ในธรรมชาติฝูงของกระสูบสามารถโจมตีลูกคอกของชะโดที่มีพ่อแม่เฝ้าจนหมดได้ภายในเวลาไม่กี่วินาที ซึ่งก็ขึ้นอยู่กับขนาดของฝูง ชนิดที่สาม ปลาชะโด ปลาชะโดเป็นปลาที่หลายคนเชียร์ให้ปล่อยไปจัดการปลาหมอคางดำมากๆ แต่นั่นเพราะคุณไม่รู้จักปลาชนิดนี้ดีพอ แม้ปลาชะโดจะเป็นจุดสูงสุดของปลากินเนื้อในประเทศไทย มันตัวใหญ่ ว่องไว และยังทนทาน แต่ชะโดอันตรายเกินไป ชะโดที่ยาว สามสิบถึงสี่สิบ เซนติเมตรหนึ่งตัว สามารถฆ่าปลาหมอคางดำที่โตเต็มวัยได้วันละหลายตัว แต่มันก็ฆ่าปลาอื่นด้วยเช่นกัน นอกจากนี้ชะโดไม่ใช่ปลาที่ชอบรวมกันเป็นฝูงจริงๆมันเป็นปลาที่ค่อนข้างขี้เกียจ หากเป็นชะโดที่โตหน่อยจะไม่ค่อยว่ายไปไหนมาไหนเพื่อไปหาเหยื่อ มันมักจะรอให้เหยื่อว่ายเข้ามาใกล้ในเขตของมันแล้วค่อยลงมือ แต่ชะโดก็เป็นปลาที่ฆ่าเหยื่อทิ้งโดยที่ไม่กินเช่นกัน เพราะแบบนี้ในแง่ประสิทธิภาพก็ถือว่าดี เพราะหากฝูงของปลาหมอคางดำลอยมาอยู่ในเขตของชะโดที่ขี้โมโห มันก็คงฆ่าทิ้งได้ทั้งวัน แน่นอนว่าชะโดเองก็มีข้อเสีย เพราะมันเป็นปลาน้ำจืด และแม้มันจะเข้าน้ำกร่อยได้ แต่หากไม่จำเป็นมันไม่เข้าไปหรอก ด้วยเหตุนี้จึงใช้เป็นแนวรับวงนอกของการระบาดได้เท่านั้น แถมปล่อยเยอะเกินไปก็ไม่ได้ คุณต้องไม่ลืมว่าชะโดเพียงหนึ่งคู่หากมีเวลามากพอ พวกมันสามารถสร้างภัยพิบัติให้กับบ่อน้ำขนาดใหญ่ได้เลย และอีกอย่างหนึ่งคือ พ่อแม่ชะโดไม่สามารถปกป้องลูกๆของมันจากฝูงปลาหมอคางดำได้ เพราะแบบนี้ในระยะยาวบางทีชะโดอาจไม่พอที่จะสู้ปลาหมอคางดำได้ ชนิดที่สี่ ปลาช่อน ปลาช่อนก็คล้ายกับปลาชะโดเพียงแต่มันตัวเล็กกว่า ในแง่ความทนทานถือว่าสูงกว่า และยังทนน้ำกร่อยได้ดีกว่า แต่มันก็ไม่ได้อยากเข้าไปในน้ำกร่อยแน่นอน หากเอาไปต่อกรกับปลาหมอคางดำก็ถือว่าช้ากว่าชะโด แต่ถึงอย่างนั้นก็ยังปลอดภัยกว่าการปล่อยปลาชะโดเยอะๆอยู่ดี ปลาช่อนในสมัยนี้น่าจะยาวได้ประมาณ สามสิบ เซนติเมตรหรืออาจจะยาวกว่านิดหน่อย มันเป็นนักล่าที่มีนิสัยขี้เกียจ ไม่ค่อยว่ายน้ำไปไหนมาไหน วิธีการหาอาหารของพวกมันส่วนใหญ่ก็คือไม่ลอยลอยเหยื่อเข้ามาใกล้ๆก็ว่ายช้าๆหาเหยื่อไปเรื่อยๆ พอเจอเป้าหมายก็จะเร่งความเร็วอีกหน่อย ถ้าเหยื่อเร็วหรือหนีนานหน่อย มันก็จะถอดใจไม่ตามต่อ แถมปลาช่อนพออิ่มก็ไม่ค่อยจะฆ่าปลาอื่นเล่นเหมือนกับชะโด ส่วนเหยื่อที่ปลาช่อนน่าจะกินได้ก็เป็นพวกลูกปลา เพราะแบบนี้ในแง่ประสิทธิภาพจึงน้อยกว่าปลาชะโดชนิดที่ห้า นาก สำหรับนากผมเห็นมีสำนักข่าวพากันพาดหัวว่าเป็นฮีโร่กำจัดปลาหมอคางดำ เพียงเพราะเห็นมันนั่งกินปลาหมอคางดำอยู่ ผมเห็นแล้วก็ตลก นากมันกินปลาก็จริง แถมยังฆ่าเล่นด้วย แต่นากในไทยมันไม่ได้มีมากขนาดที่จะไปฝากความหวังได้ ลองคิดดูนะนากในไทยที่ว่ามีอยู่ทั้งหมดสี่ชนิด พวกมันก็อยู่ในสถานะสีแดงทั้งนั้น จะเอาอะไรไปสู้กับปลาหมอคางดำ มันก็แค่หาของกินประทังชีวิตไปวันๆเท่านั้น ถามว่ามันกินปลาหมอสีคางดำได้หรือเปล่า แน่นอนว่าได้ นากมันชอบกินปลาตัวใหญ่ๆอยู่แล้ว ลูกปลามันไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่ ถ้ามีเหยื่อเยอะมันก็จะกินทิ้งกินขว้างด้วย เหมือนอย่างในกรณีนากในสิงคโปร์ สิบกว่าตัวมั้ง บุกเข้าไปฆ่าปลาคาร์ฟที่เลี้ยงไว้ในโบสถ์หลายสิบตัว แบบฆ่าหมดบ่อเลยไม่เหลือแม้แต่ตัวเดียวแถมมันไม่ค่อยกินด้วย เพราะแบบนี้ในแง่ของประสิทธิภาพนากถือว่าสูงมาก เพียงแต่มันมีน้อยเกินไป และมันก็เป็นสัตว์ป่าคุ้มครองใครเอามาเลี้ยงก็ผิดกฎหมายนะครับจึงไม่มีใครสามารถเอานากมาปล่อยเพิ่มได้ควรจะหาทางป้องกันคนไปทำร้ายนากจะดีกว่าเพราะมันยังหวังผลในระยะยาวได้สรุปกันซะหน่อยหากถามว่าจากสัตว์ทั้งห้าชนิดนี้ตัวไหนเก่งที่สุดสำหรับผมคงต้องบอกว่ากระสูบแต่ขอบเขตการทำงานของกระสูบนั้นไม่มากเท่าไหร่แถมยังหามาปล่อยเยอะๆยากด้วยส่วนกระพงผมว่าน่าปล่อยที่สุดแหละปล่อยไปเยอะๆเลยก็ได้อย่างน้อยก็ดีกว่าปล่อยชะโดเพราะเจ้านี่ถ้ามีเยอะมันมีพลังทำลายมากเกินไปส่วนปลาช่อนถ้าจะปล่อยก็ช่วยจัดการลูกปลาในเขตน้ำจืดได้แต่มันก็เป็นปลาที่ขี้เกียจไปหน่อยส่วนนากคงต้องรอให้มีหลักพันตัวในเขตที่ปลาหมอคางดำระบาดก่อนนะซึ่งตอนนี้ก็ไม่รู้ว่ามีถึงหนึ่งร้อยตัวหรือเปล่าและถ้ามันมีเยอะนากพวกนี้ก็จะแบ่งเป็นกลุ่มแก๊งแล้วยกพวกตีกันเองอีกเอาจริงๆนะถ้ารวมพลังกันจับแบบในตอนนี้แค่ปีเดียวก็น่าจะคุมได้แล้วไม่ต้องมาทำอะไรเพิ่มเติมด้วยซ้ำแต่เชื่อเหอะเดี๋ยวพอสื่อไม่เล่นข่าวกรมประมงก็ลอยตัวรอข่าวในปีต่อไปค่อยกลับมาทำงานส่วนท่านผู้ชมคิดเห็นกันเช่นไรก็คอมเมนต์บอกกันนะครับ เอาล่ะก็จบแล้วนะครับสำหรับเรื่องสัตว์ห้าชนิดที่อาจจะต่อกรกับปลาหมอคางดำได้ถ้ามีมากพอสุดท้ายก็หวังว่าข้อมูลส่วนนี้จะมีประโยชน์กับทุกคนไม่มากก็น้อยถ้าดูแล้วชอบก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งคอมเมนต์เป็นกำลังใจหรือจะสนับสนุนค่าขนมผ่านช่องทางขอบคุณให้กับช่องสิงสาราศาสตร์ก็ได้นะครับสำหรับตอนนี้ก็ขอลาไปก่อนบ๊ายบาย